สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับโมดูลต่างๆของ Spring Framework นะครับตามภาพไดอะแกรมนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มของโมดูลนะครับของ Spring Framework แบ่งออกเป็นนะครับ Data Access and Integration โมดูลของเว็บนะครับโมดูลของ AOP Aspect นะครับ Instrumentation Messaging แล้วก็โมดูลของ Core Container นะครับ เรามาทำความรู้จักกับโมดูลแรกกันก่อนนะครับ Spring Core Container นะครับก็คือ Core Container ด้านล่างนี้ประกอบไปด้วย Bean Core Context SPEL นะครับซึ่งก็จะเป็นโมดูลพื้นฐานของ Spring และเป็นส่วนที่ใช้ในการจัดเตรียม Spring Container ซึ่งก็ได้แก่ Bean Factory แล้วก็ Application Context โมดูลที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Data Access and Integration ก็จะประกอบไปด้วย JDBC ORM OXM JMS แล้วก็ Transaction นะครับ Data Access คือการเข้าถึงข้อมูลนะครับ ด้วยการใช้ ORM หรือว่า Object Relation Mapping ยกตัวอย่างเช่น Hibernate MVC นะครับก็คือ Model View Controller ก็จะเป็นโครงสร้างในการจัดการระบบ ซึ่งก็จะแบ่งโปรแกรมออกเป็นส่วนของโมเดล ส่วนของการ View แล้วก็ส่วนควบคุมการทำงานก็คือ Controller นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของ Inversion of Controller ซึ่งเป็นส่วนของการทำ Dependency Injection ช่วยในการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างคลาสเข้าด้วยกัน และในเวลาเดียวกันก็สามารถทำให้คลาสต่างๆ นั้นเป็นอิสระต่อกัน นี่ก็คือภาพพื้นฐานนะครับโมดูลที่ถูกแบ่งออกเป็นไดอะแกรมของ Spring Framework ครับ ขอบคุณครับ